ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาตินะครับ Extra นะครับ มาที่นี่3 ทุ่มนะครับ ที่เมืองไทยน่าจะ9โมงเช้านะครับ วันนี้นะครับรายการธรรมะธรรมชาติ Extra นะครับ ผมก็ได้โพสต์นะครับ ผมได้โพสต์กลอนในเพจธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กครับ แล้วผมก็นำมาเล่าในคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบนะครับ เพจธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กปีใหม่นี้ครับ ปี 2565 ผมก็จะพยายามครับที่จะแต่งกลอนนะครับ โพสต์ในเพจธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กนะครับ แต่ว่าคำกลอนที่ผมแต่งก็อาจจะไม่สละสลวยนะครับ แต่ว่าอย่างวันนี้ครับ อย่างวันนี้ชื่อว่าเส้นทางธรรม เพื่อที่จะเป็นการเชิญชวนญาติมิตรนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนมาร่วมเส้นทางนี้ครับ เส้นทางธรรม เส้นทางธรรมที่มันเป็นเส้นที่มันตรงข้ามกับทางโลกครับ แต่ว่าเราก็ต้องมุ่งมั่นเนาะ ต้องมุ่งมั่น ต้องสร้างความเชื่อความศรัทธา แล้วก็น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์ไปประพฤติปฏิบัติ แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสนั้นได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลาต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน ต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติก็เพื่อจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าต่อไปนี้ครับเพจธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็จะมีคลิปนะครับ คลิปธรรมะนะครับที่ผมจะนำมาพูดในแต่ละวันเนาะเพื่อที่จะเป็นการเล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมนะครับ ปกติผมก็จะอยู่ใน Facebook Page ที่ wan yokhawat ครับ ตอนนี้ผมจะมาโพสต์ในเพจธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กนะครับ ส่วน Facebook ชื่อ wan yokhawat ก็จะดำเนินการโดยการไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดรายการธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กเหมือนเดิมครับ แต่ว่าผมก็จะนำเขาเรียกว่าอะไรเหตุการณ์ข้อมูลต่างๆครับเกี่ยวกับธรรมะ ผมจะลงในเพจธรรมะธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ในปีนี้พุทธศักราช 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวในเฟซ wan yokhawat ก็จะมีแค่การไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดรายการธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กนะครับ แล้ว ความเคลื่อนไหวข้อมูลต่างๆ เรื่องธรรมะนะครับ ผมก็จะ มา แสดงมาโพสต์นะครับ ในเพจธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ อย่าลืมแชร์นะครับ เรื่องธรรมะผมว่าเป็นเรื่องดีเนาะเป็นเรื่องที่เป็นกุศลถ้าเราแชร์เนี่ย เราก็จะได้เขาเรียกว่าเราจะได้ทำบุญ เราไม่ต้องเสียตังค์ครับ เราจะได้ให้ทานได้ให้ธรรมะเป็นทานทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพจธรรมะธรรมชาติเชิญชวนเนาะ เชิญชวนให้ทุกคนได้ทำบุญทุกวันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ติชมนะครับคำกลอนมันสัมผัสยังไงยังไงหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรแต่งเพิ่มเติมได้ก็น้อมนำน้อมรับคำติชม น้อมรับ ความคิดเห็นทุกความคิดเห็นนะครับ ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงตาเห็นธรรมนะครับ สวัสดีครับ